พี่น้อง มื้อนี้หลังจากวันหยุดเนาะ เฮาก็ได้มาเฮ็ดเมนูแกงหน่อไม้อ่อนๆ นะพี่น้อง เอามาแต่บ้านนะจ๊ะ เฮาก็กำลังตำข้าวเบือเทลงไปเลยจ้ะ อันนี้ก็คือเครื่องเฮาเนาะจ้ะ ใส่ปลาแดกลงไปเลยจ้า เค็มๆ
เฮาได้ใส่ชูรสลงไปแล้วจ้ะ ลืมบอกพี่น้อง
หน่อไม้จักอ่อนแฮงจ้ะ หลังจากนั้นเฮาก็คนเรียบร้อย รอให้มันฟด แล้วก็เอาเห็ดลงไปเลยจ้ะ เห็ดเฮาก็มีเห็ดรวม เห็ดหูหนู เห็ดนั่นเห็ดนี่เนาะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย หลังจากนั้นเฮาก็คนเนาะ ให้มันยุบๆๆ เฮาก็ถ้ามันเดือด เฮาก็ใส่หมากบวบลงไปเพื่อเพิ่มอรรถรส เพื่อเพิ่มความนัวเนาะจ้ะ ใส่หมากบวบมันสิแซ่บ เขาเจ้าว่า เฮาก็คนไปเลยจ้ะ เฮาก็ตามด้วยผักขะแยงลงไปเลยจ้ะ ผักขะแยงอ่อนๆ จ้ะ ซื้อมาแต่ตลาดนะจ้ะ กำละ 10 บาท ให้หลายๆ จ้ะพี่น้อง คนลงไปให้มันยุบเลยจ้ะ คนๆ ไปจ้ะ อันนี้หน่อไม้แกงใส่ถุงหนึ่งแล้วจ้ะ อันนี้ก็หลายเติบแล้วจ้ะพี่น้อง หลังจากนั้นเฮาก็รอให้มันเดือดนิดนึง แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง พร้อมกิน ตักใส่จานไปกินกันเลยจ้าพี่น้อง มาได้กินข้าวนำกันจ้าพี่น้องทุกคนจ้า แซ่บๆ เลยจ้ามื้อนี้ ตัวเลยจ้า บ๊ายบาย
อันเสร็จสิ้นเรียบร้อยจ้า